กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนิมิต สิทธิไตร สปช.ของพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องในเช้ามื้อนี้อีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เมื่อวานนี้สปช.ของพ่อแม่พี่น้องได้ไปร่วมประชุมที่สภาสองรายการ รายการแรกก็ไปร่วมประชุมอนุกรรมาธิการตลาดทุน เรื่องที่ไปร่วมประชุมนี่ก็เป็นเรื่องที่เขาวาระ ในเรื่องข้อเสนอการปฏิรูประบบการออมเพื่อชราภาพของคนไทย เป็นที่รู้กันดีครับ ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ว่าง่ายๆจะมีผู้มีอายุหลาย ขึ้นใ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 นโอกาสที่ผ่านมาและก็ต่อไป แต่ปัจจุบันยังบ่มีระบบการออมที่สร้างความมั่นคงทางการเงินหลังเกษียณให้แก่คนไทย นะครับ เพราะฉะนั้นจึงจะต้องมีการ ตั้งเรื่องที่จะผลักดันให้มีระบบเงินออมเพื่อชราภาพ ซึ่งระบบนี้จะต้องมีการผลักดันภายใต้กรอบที่ว่าจะต้องมีการครอบคลุมประชากรทั้งประเทศนะครับบ่แม่นเลือก ปฏิบัติ คือจะต้องดูแลผู้สูงอายุได้ครอบคลุมทั้งประเทศ สองก็คือมีเงินออมเพียงพอว่าถึงว่าระบบนั้นจะมีเงินออมที่เพียงพอสำหรับที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณได้นะครับหลังเกษียณคือวัยบ่ทำบ่สามารถทำงานนี่จะต้องมีเงินพอใช้จ่ายได้นะครับ อันที่สามนี่ระบบนี่จะต้องมีความยั่งยืนทางการคลังหมายถึงว่าการคลังของหลวงนั่นแหละ ถ้าจะมีเงินออมแล้วหลวงจะต้องเป็นคนจ่ายเงินให้จะต้องบ่เป็นเกิดเป็นปัญหานะครับระหว่างทาง สถานการณ์ทางการเงินต้องแข็งแกร่งเพียงพอที่จะดูแลผู้สูงอายุได้ตลอดรอดฝั่งเนาะอันนี้ตัวนี้ก็เรื่อง ที่ประชุมเห็นสอดคล้องอภิปรายกันแล้วก็มีมติชัดเจนว่าจะผลักดันต่อไปเข้าสู่สภาปฏิรูปแล้วก็เข้าสู่ระบบอ่าเป็นกฎหมายต่อไปเนาะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่เข้าประชุม เรื่องที่สองก็เข้าประชุมร่วมเรื่องประชุมสภามื้อนี้วาระที่เพื่อพิจารณาก็เป็นเรื่องการ ประชุมหัวข้อเรื่องการปฏิรูประบบเพื่อสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็งว่าถึงเรื่องของชุมชนเข้มแข็ง และก็ข้อเสนอการปฏิรูประบบเพื่อสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็งซึ่งอยู่ในลักษณะการนำเสนอเพื่อขอรับหลักการในสาระสำคัญเพื่อดำเนินการตื่ม เรื่องชุมชนเข้มแข็งนี่เป็นเรื่องที่ มีการผลักดันต่อเนื่องมาตลอดครับเพราะเพราะว่าเป็นที่ฮู้กันดีว่า เมืองไทยจะมีความ แข็งแกร่งและก็มีสถานะของประเทศที่ มั่นคงได้จะต้องมีกลไกของชุมชน ที่เข้มแข็งนำนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นการเว้าเรื่องกลไกต่างๆหลายข้อครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการเว้าถึงรูปแบบ ซึ่งจะกล่าวถึงเรื่องของสภาพลเมือง และสมัชสมัชชาพลเมืองนะครับซึ่งถือว่าเป็นระบบที่มีการผลักดันบ่ว่าจะไปผลักดันในรัฐธรรมนูญหรือว่าผลักดันผ่านกรรมาธิการก็แล้วแต่เรื่องนี้เว้ากันหลายครับในในในสภา แล้วก็มีการเว้าเรื่องกฎหมายหลายฉบับครับที่ต้องผลักดันบ่ว่าจะเป็นกฎหมายเรื่องโฉนดชุมชน กฎหมายเว้าเรื่องของธนาคารที่ดิน กฎหมายเว้าเรื่องของป่าชุมชน หรือกฎหมายที่เว้าเรื่องธนาคารต้นไม้โดยชุมชน และยังมีการเว้าเรื่องของวิสาหกิจเพื่อชุมชนนะอันนี้ก็เป็นการเว้าอย่างครบวงจร ที่ประชุมก็มีการอภิปรายกันหลายคนด้วยกันครับ ตั้งแต่เช้าเกือบบ่ายสามบ่ายสี่พุ่นล่ะครับจังจะมีการลงมติกัน ผลการลงมตินี่ก็เกือบเอกฉันท์ล่ะครับ เพราะว่าทุกคนเห็นความสำคัญของชุมชนเข้มแข็งอันเป็นหลักฐานสำคัญของประเทศ ที่ต้องผลักดันต่อไป ที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการรับขั้นรับหลักการและให้ศึกษาตืม แล้วก็ให้นำมาเสนอผ่านสภาเพื่อผลักดันเป็นกฎหมายอ่านี่มีที่มีรายละเอียดต่อไปมื้อนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับผม